สี่ข้อต้องรู้ความสำคัญในการตรวจร่างกายก่อนดูดไขมันหน้าท้องครับ เราก็จะมาดูองค์ประกอบที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ของการดูดไขมัน อันดับแรกสภาพผิวนะครับ คนที่ผิวหย่อนเนี่ยทำให้เป็นข้อจำกัดที่เราไม่สามารถดูดบางมากได้ เพราะว่าจะทำให้เกิดความหย่อนหรือการเหี่ยวของผิวหลังดูดได้ อันดับที่สองเราก็ต้องมาตรวจดูว่าความหนาของชั้นไขมันที่เราสามารถดูดได้หรือที่เราเรียกว่า subcutaneous fat เนี่ยหนาขนาดไหน ก็จะส่งผลว่าหลังดูดผลลัพธ์จะเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดไหน อันดับที่สามก็ดูในเรื่องของตัวไขมันในช่องท้องนะครับ ความป่องที่มันออกมาจากข้างใน ซึ่งเราสามารถแยกได้จากการตรวจร่างกายเนาะแยกง่ายๆเลยคือให้คนไข้เกร็งอ่าไหนเกร็งเขม่าหน้าท้อง ส่วนที่จับได้เนี่ยอันนี้คืออันที่ดูดได้ไขมันที่อยู่ในช่องท้อง ซึ่งคนไข้จะต้องออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารเพื่อลดไขมันในช่องท้องตรงนี้เพิ่ม ส่วนอันดับสี่สุดท้ายคือเรื่องของการตรวจตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับคนที่อาจจะเคยตั้งครรภ์มาก่อนเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องมีความหย่อนเนาะเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้มันมีความป่องยื่นจากข้างในออกมาได้เยอะกว่าคนที่กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรง ในเคสพวกนี้อาจจะต้องมีการเรื่องของเย็บกล้ามเนื้อหน้าท้องซ่อมด้วยเพื่อให้ท้องมันป่องลดลง